สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ผมนิคกิจ นักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับ ภาพของ SET Index นะครับ วันนี้ก็ปิดบวกขึ้นมานะฮะแต่บวกอ่อนๆนะ บวกไปแค่ ศูนย์จุดหก จุดนะครับ ขึ้นมาแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้เนี่ยปิดตลาดนะที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหกจุดสอง จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายนะวันนี้เนี่ยนะครับ สี่จุดแปดสี่ หมื่นล้านบาทนะครับ ซึ่งการขึ้นของหุ้นไทยวันนี้จริงๆถือว่าสอดคล้องกับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะ ซึ่งปรับขึ้นในทางเดียวกันนะ แต่เราเนี่ยกลายเป็นบวกน้อยกว่านะ แต่ก็บวกไปในทิศทางเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะตลาดหุ้นฮ่องกงนะ วันนี้ยังปรับเพิ่มขึ้นแรงนะครับ กลุ่มที่หนุนดัชนีหุ้นไทยวันนี้นำโดยกลุ่มพลังงานนะครับ GULF นะ เมื่อวานลงไปแรงวันนี้เด้งกลับมานะครับกลุ่ม ไอ ซี ที นะครับ เช่นเดียวกันนะ Advance InTouch เมื่อวานลงไปวันนี้ก็ขึ้นมานะ rebound นะครับ กลุ่มขนส่งนะ AOT นะ ช่วงก่อนหน้าตั้งแต่ต้นอาทิตย์เนี่ยก็ปรับลงมานะ วันนี้เนี่ยเริ่มยืนขึ้นมาได้แล้วก็ขึ้นมาแล้วนะครับ Sector ที่ปรับลงและกดดัชนีเนี่ยวันนี้เนี่ยกลุ่มธนาคารนะครับ BBL KBank SCB นะตัวใหญ่ๆเนี่ยนะตัวที่ sensitive กับดอกเบี้ยเนี่ยปรับลงกันหมดนะครับกลุ่มปิโตรเคมีนะ IVL PTTGC นะวันนี้เนี่ยนะเป็นตัวกดดัชนีนะเช่นเดียวกับกลุ่มชิ้นส่วนนะ DELTA วันนี้เนี่ยนะครับก็ปรับลงนะครับส่วนหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะแข็งกว่าตลาดแย่กว่าตลาดเนี่ยนะครับหนึ่งนะครับบาบาแปดสิบนะวันนี้เนี่ยบวกขึ้นมาแรงมากเลย ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ Tencent แปดสิบเนี่ยบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ดี อาร์ นะที่อิงกับตัวหุ้นในฝั่งฮ่องกงแล้วก็จีนเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ขึ้นกันนะแรงหนุนก็คือวันนี้เนี่ยมีจิตวิทยาบวกจากดัชนีฮั่งเส็งนะครับวันนี้เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างที่จะแรงนะครับแล้วก็ในฝั่งของบาบาแปดสิบเนี่ยนะครับตัว ดี อาร์ เนี่ยนะครับมีแรงหนุนจากตัวอาลีบาบานะมีการรายงานผลประกอบการดีกว่าคาดนะครับรายได้ธุรกิจค้าและอีคอมเมิร์ซเนี่ยโตดีกว่าคาดนะครับซึ่งหุ้นอาลีบาบาก็บวกขึ้นมา แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ Minor Mint นะบวก สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้เนี่ยมีแรงหนุนจากมุมมองเชิงบวกในการประชุมนักวิเคราะห์นะครับผู้บริหารยังคงมองนะครับว่าแนวโน้มในปีนี้เนี่ยมั่นใจมากขึ้นนะจากการเพิ่มขึ้นของ Revenue Par นะครับแล้วก็กับการปรับ branding ของโรงแรมนะครับรวมถึงการปรับตำแหน่งทางการตลาดนะเพื่อเพิ่มอัตราค่าห้องพักนะครับรวมถึงกลยุทธ์การลดหนี้สินที่ชัดเจนนะครับอันที่สองนะเราประเมินนะครับว่าประมาณการกำไรเนี่ยจะเติบโต year on year ใน quarter ที่หนึ่งปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเอ่อแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งปีเนี่ยเราคาดกำไรจะโต สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดสำคัญนะครับ Minor Mint เนี่ยซื้อขายที่ valuation ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับ Price to book value หนึ่งจุดสอง เท่านะครับ อี วี per EBITDA เจ็ด เท่านะครับซึ่งใกล้เคียงอ่ะลบ หนึ่งจุดห้า เอส ดี ของค่าเฉลี่ยย้อนหลังนะครับและยังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมาย สามสิบแปด บาทนะครับ ถัดมานะครับ เอ็น อี อาร์ วันนี้บวกไป สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีแรงหนุนจากมุมมองเชิงบวกจากการประชุมนักวิเคราะห์นะครับบริษัทตั้งเป้าการเติบโตค่อนข้างสูงนะครับค่าปริมาณการขายเนี่ย ห้าแสน ตันนะครับบวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับประกอบกับราคาขายเฉลี่ยเนี่ยเจ็ดสิบสอง บาทต่อกิโลนะครับบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะฮะแรงหนุนจาก demand ของในฝั่งของจีนและอินเดียเพิ่มขึ้นนะครับ เราคงคำแนะนำซื้อนะครับ ห้าจุดแปดห้า บาท ถัดมานะครับกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ บี บี แอล วันนี้เนี่ยลงไปแรง สามจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ KBank ลบ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ SCB วันนี้เนี่ยลบไป หนึ่งจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับกลุ่มธนาคารนะครับวันนี้เนี่ยมีปัจจัยหนึ่งนะที่กดหุ้นก็คือ สำนักวิจัยบางแห่งเนี่ยก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าการประชุมกนง.ในกลางสัปดาห์หน้าเนี่ยมีโอกาสที่กนง.จะลดดอกเบี้ยนโยบายลง ยี่สิบห้า basis point นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดกนง.ลดดอกเบี้ยจริงๆนะครับตรงนี้จะเป็นประเด็นนะที่อาจจะกดดันผลประกอบการนะวันนี้เนี่ยกลุ่มธนาคารที่เคย outperform เนี่ยก็ถูกเทขายลงมานะครับถัดมา อาร์ ซี แอล วันนี้เนี่ยบวกไป ห้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งๆที่มีจิตวิทยาลบจาก World Container Index นะครับปรับลงติดต่อกัน หก สัปดาห์นะครับซึ่งสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ week on week นะครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญต่อ สี่สิบ ฟุตนะครับแต่นะครับ ตัว อาร์ ซี แอล เนี่ยนะครับมีแรงหนุนจากรายงานงบ quarter ที่สี่เนี่ยกำไรออกมา สามพันสามร้อยสิบห้า ล้านบาทนะครับก็ดีกว่าที่ตลาดคาดค่อนข้างเยอะนะครับ ถัดมานะครับวันนี้ปตท.สผ.นะบวกไป ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหุ้นน้ำมันนะครับก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับมีจิตวิทยาบวกหนุนตามราคาน้ำมันดิบนะซึ่งราคาน้ำมันดิบเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมาสามวันติดละนะครับและทำจุดสูงสุดในรอบหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็วันนี้เก่งหลังเกมมีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ